สบายดี สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่ร้านอีกแล้วเนาะ เอ่อ มื้อนี้ก็มีเรื่องสิมาเว้าจักหน่อยครับ เนื่องจากว่าผมโดรนได้มาถึงแล้วล่ะ ต้นคลิปผมก็เปิดให้เบิ่งแล้วเนาะว่าไอ้มื้อที่โดรน โดรนช่วง โดรนมาถึงช่วงแรกเนี่ยผมทดลองบินอยู่ร้านนี่แหละ บินวนๆเบิ่ง ก็บินตั้งแต่ก่อน เอ่อ ก่อนมีประกาศเนาะ ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าพู้นแหล้ว ผมทดลองบินอยู่ร้าน หากบ่ได้เอาลงในทางช่อง YouTube นะครับผม ทดลองบิน ก็นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวโดรน นี่ เรียบร้อย นี่ บิน ผมบินประมาณสี่ถึงห้าเที่ยละตั้งแต่ได้โดรนมาทดลองบินเบิ่งละ อยู่ร้านเที่ยหนึ่ง อยู่ในบ้านอีกสามสี่เที่ย ก็ถือว่าบินดีบินนิ่งครับ ครบชุดอุปกรณ์มีรีโมท มีตัวโดรน แต่สิให้ครบไปกว่านั้นก็คือเนาะ ผมสิมาอธิบายสู่ฟังว่าตั้งแต่ผมได้โดรนตัวนี้มาผมเฮ็ดหยังแหน่ ผมได้มาที่แรกก็อย่างที่เห็นเนาะครับว่าตัวโดรนมันลงทะเบียนบ่ได้ผมก็ได้ส่งกลับคืน ทางร้านก็ได้ส่งกลับตัวใหม่มาเปลี่ยนให้ผมละ สั่งพอส่งมาเปลี่ยนปุ๊บผมก็เอามาลงทะเบียน สิ่งแรกที่ผมเฮ็ดเลยก็คือเนาะ ลงทะเบียนกสทช.ครับ ค่าใช้จ่ายสองร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าบ่แพง ต่อมาก็ซื้อประกันโดรนครับ นี่โดรนตัวน้อยๆจั่งซี้ก็มีประกันนะครับ ประกันบุคคลที่สามเนาะ ประกันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรือว่ามันไปตำผู้ใดจะได้มีวงเงินประกันเนาะครับ ให้ได้รับบาดเจ็บนั่นแหละ ก็สิมีวงเงินประกันอีก ประกันก็สี่ร้อยกว่าบาทครับ ห้าร้อยละ ทอนบาทหนึ่ง <laughs> ประกันทอนบาทหนึ่งเนาะ จ่ายไปห้าร้อยทอนบาทหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็เฮ็ดทำการลงทะเบียน อ่า กพท ก็ขอเฮ็ดใบขออนุญาตเนาะครับผม เฮ็ดไป มันได้สอบ ผมสิเว้าสู่ฟังเรื่องสอบนี่แหละ สอบก็ถือว่ายากอยู่เพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้ศึกษาเรื่องโดรนมาเนาะครับ บ่ได้ บ่ได้เบิ่งว่ากฎหมายมันจั่งใด ก็เบิ่งสอบ ผมสอบได้อยู่สามเทื่อ เทื่อที่สี่ผมสิบ่นับเพราะว่าเทื่อที่สี่ผมสอบไปสอบมาแล้วมันเด้งออก ผมเลยบ่นับ เทื่อแรกบ่ผ่าน เทื่อสองเกือบผ่าน เทื่อสามเด้งออกก็เลยบ่นับ เทื่อที่สี่ก่อนที่ผมสิสอบเทื่อที่สี่ผมเฮ็ดแบบนี้ครับ ผมไปปริ้น ปริ้นใบออกมาอ่านละเอียดเลย สี่มีอยู่ห้า ห้าข้อเนาะ ห้าโจทย์ใหญ่ เอามาอ่านข้อมูล ห้าโจทย์ใหญ่กระดาษก็สิเกือบประมาณยี่สิบแผ่นครับ เอามาอ่าน แล้วก็ขีดติ๊กติ๊กเลคเชอร์ไว้ว่าอันใดเป็นคำตอบที่ถูก เพราะว่าเฮ็ดข้อสอบสี่ สามเทื่อสี่เทื่อที่เฮ็ดมา คำถามสิสลับข้อกันแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนคำถามไปบางข้อบางโจทย์เนาะ ก็ถือว่ายากครับ ถือว่ายากสำหรับผมเนาะ นั่นแหละ แต่ในที่สุดผมก็สอบ สอบผ่านครับ นี่ สอบเฮ็ดตัวนี้ผ่านก็ได้เลขทะเบียนมาติด เดี๋ยวจะไปเฮ็ดทะเบียนมาติดอีกครับ โอ้ อากาศร้อน แป๊บหนึ่งครับผม ร้อนแรง เปิดพัดลมก่อน อืม หลังจากที่ผมลงทะเบียนเรียบร้อยเนาะ ลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บ ประกาศออกมาเลย ตั้งแต่วันที่ วันที่สามสิบบ่ สามสิบ ถึงวันที่สิบห้าสิงหา ห้ามบินโดรนทั่วประเทศครับ บ่ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่ มีกล้องหรือบ่มีกล้อง ห้ามบินทั่วประเทศ กล้องไอ้โดรน บ่ว่าสิโดรนเกษตร หรือว่าโดรน โดรนแบบนี้เนาะ โดรนถ่ายภาพ หรือว่าโดรนของเล่นก็ห้ามบินทั่วประเทศ เขาเจ้าห้ามออกมาครับ เป็นกฎหมายห้าม ผู้ใดบินนี่ก็คือถูกปรับบ่ต่ำกว่าสี่หมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับประมาณนั้นแหละครับ ถ้าที่จำได้เนาะ ก็เลยบ่ได้บินครับ หลังจากนั้นมาก็บ่ได้บินก็เปิดเครื่องอยู่ แล้วก็ถอดแบตออกอยู่จั่งซี้แหละ เปิดเครื่องเบิ่งว่าแบตยังเท่าใด แล้วก็เอาแบตใส่ไว้ เพราะว่าได้ข้อมูลมาว่าถ้าแบตมันเต็มมันสิเฮ็ดให้มันคาย มันคายแบตคักหลาย แบตมันสิบวม มันสิเสื่อม ก็ต้องเฮ็ดให้มันจั่งใดล่ะ ให้มันเหลืออยู่กลางกลางหรือว่าบ่ให้มันเหลือต่ำกว่าสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเปิดเครื่องเบิ่งเรื่อย แล้วมื้อนี้เนาะ ช่วง ช่วงเช้าเฮ็ดหยังทันแล้วดอก เจ้าหน้าที่เพิ่นโทรมาว่า ทุกคนที่มีโดรนที่อยู่ในบ่ว่าสิอยู่ในอำเภอใด หรือว่าสิโทรหาแต่ผมผมก็บ่รู้เดะ เพิ่นว่า ให้เอาโดรนพร้อมรีโมตบังคับ ที่มีอยู่นี่ เข้าไปสน.เพื่อที่จะไปถ่ายรูปว่าเรามีโดรนที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วไปถ่ายรูปลงบันทึกไว้ ก็ เอ่อ เพิ่นบ่ได้ให้บอกให้ผมไปสน.โดยตรงดอกเพิ่นเข้าไปหาผมอยู่ในบ้านบ้านนาคำน้อยพู้นล่ะครับเข้าไปบ้านนาคำน้อยเนาะ เข้าไปฮอดพู้นแล้วเพิ่นค่อยโทรมาบัดใดแท้ผมผัดออกมาร้านเพราะว่าเพิ่นบ่ได้โทรนัดแต่ช่วงเช้าเนาะเพิ่นก็สิแบบไปฮอดแล้วก็สิไปหาอยู่เรือนเลย พอเพิ่นเข้าไปฮอดนาคำน้อยหรือว่าบ้านที่อยู่เลาะใกล้หม้องเฮ็ดงานผมเพิ่นก็เลยโทรมาว่า ไอ้คุณสุภกรอยู่บ้านบ่ผมก็เลยว่าผมอยู่ร้านครับ ก็เลยเพิ่นเลยว่าถ้าจั่งซั้นก็คันอยู่ใกล้สน.ก็เข้าไปสน.เนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนำกันครับว่าผมจะไปสน.พร้อมกับโดรนนี่ล่ะ ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นจะถ่ายรูปแบบใดเนาะ ครับเพราะว่าทางทางที่สายตรวจเพิ่นออกไปเพิ่นก็ไปสำรวจคนที่มีโดรน เพราะว่าทางกสทช.หรือว่าทางระบบเขาเจ้าก็สิแจ้งชื่อมาทางสน.อำเภอเนาะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบคนที่มีโดรนบ่ว่าโดรนสิโดรนเกษตรโดรนบินถ่ายภาพหรือว่าโดรนของเล่นอิหยังก็ตาม ที่ลงทะเบียนเนาะ โอเค ว่าแล้วก็สิได้ไปสน.ครับไปไปสน.นำกัน ว่าเขาเจ้าสิ ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เอ้ยก็เนี่ยเฮ็ดเวียกแล้วพอดีครับเฮ็ดเวียกแล้วอยู่ร้านก็อยู่ร้านก็ว่างๆพอดีครับเนี่ย ช่วงนี้แดดร้อนแรงครับลูกค้าก็บ่ทันได้เข้ามา เดี๋ยวสิเว้าเร็วๆจักหน่อยนะครับผม เทิงอากาศร้อนเทิงตื่นเต้นตำรวจโทรหา อายุยี่สิบเอ้ยสามสิบสิสามสิบเอ็ดปีตำรวจเขาก็โทรหาเทื่อแรก <laughs> ไปมาแล้วก็ไปสน.นำกันครับ บ่รู้ว่าน้องหงกับน้องไอรินสิไปนำบ่เพราะว่าน้องหงก็เขาก็อาบน้ำแล้วบ่รู้ว่าน้องไอรินสิอยากนอนบ่เนาะครับ หาเทื่อผมก็จะได้ไปคนเดียว บ่คิดว่ามีโดรนตัวหนึ่งสิ สิยากปานนี้เนาะ ว่าลงทะเบียนว่าสอบแล้วว่ายากแล้วครับ แต่ว่า พอมีสงคราม หรือว่ามีเหตุการณ์บ่ปกติอยู่นำชายแดนจั่งซี้ก็ ต้องได้เอาโดรนไปรายงานตัวอยู่สน.หรือว่าสภ.นี่แหละ อยู่หน้าอำเภอนี่นะครับ บ่คิดว่าสิยากปานนี้เนาะ โดรนตัวเดียว ยิ่งเฮ็ดให้ถูกระบบถูกกฎหมายแล้วแฮ่ง เอ่อ ต้องเฮ็ดให้ถูกต้องตลอดเลยบัดนี้ สิเฮ็ดแบบว่าถูกกฎหมายเทื่อเดียวถูกต้องเทื่อเดียวบ่ได้ครับต้องเฮ็ดให้ถูกต้องตลอด ให้ครบทุกอย่าง บางคนซื้อโดรนมาหรือว่าได้โดรนมาเล่นก็บ่อยากลงทะเบียนก็มีเดะครับ แต่ว่าบ่ลงทะเบียนก็ ก็สิบ่ได้คือเก่าเพราะว่า ไอ้เท่าที่ผมเห็นข้อมูลก็คือ ดาวเทียมมันจับเนาะ โดรนแต่ละตัวต้องใช้ดาวเทียมจับเนาะครับ ดาวเทียมจับว่าผู้ใดปฏิบัติงานหรือว่าเล่นโดรนเฮ็ดหยังอยู่ไส ก็คือมันจับได้เบิดเนาะ เพราะว่าตัวโดรนตัวหนึ่งก็ ขั้นต่ำของดาวเทียมก็คือสิบสองตัวขึ้นบ่หรือว่าจักตัวนี่แหละครับ ตัวนี้คันจับแต่ละเที่ยก็ ก่อนที่สิบินให้มันกลับมาอยู่หม้องเก่าได้ก็ต้อง ขั้นต่ำสิบห้าสิบหกตัวครับนีโอตัวนี้เนาะตัวน้อยๆนี่เนาะ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า มันใส่ข้อมูลเดียวกันกับทั่วอากาศ กับเครื่องบินใส่คลื่นวิทยุนำ ผมก็อธิบายบ่ถูก อยู่ในข้อสอบนี่มีเบิดครับว่าไอ้คลื่นอันนี้เป็นจั่งใดจั่งใด ก็ สอบไปแล้วก็เลยโอ้ แต่ข้อสอบก็ปวดหัวก็เลยบ่ได้จำปานนั้น แต่ก็จำได้เป็นบางอย่างอยู่หรอวะครับ ไปขับรถกันครับผม แดดร้อนๆเลย ถึงแล้วที่ว่าการอำเภอหนองศรี มีงานอย่างรถขึ้นหลายเลยครับ นะ รถจอดอยู่ในหนามเพื่อเต็มเลย แล้วก็มีเสียงเพลง มีงานอย่างกัน ไปเข้าไปทำธุระแป๊บหนึ่ง สถานีตำรวจ ศาลากลางศาลาอำเภอหนองศรีครับ สถานีตำรวจอยู่ตรงนี้ โอเค จอดเรียบร้อย โอ้ตื่นเต้นครับ มาสถานีตำรวจ เทื่อแรก ไป พาเจ้าโดรนตัวน้อยไปด้วย นี่ครับ บรรยากาศ ร้อนอบอ้าว เข้าไปร้านในผมจะบ่ถ่ายวิดีโอเข้าไปนะครับผมเพราะว่าต้องไปขออนุญาตเพิ่นก่อนว่าเพิ่นให้ถ่ายบ่ช่วงที่ถ่ายรูปหรือว่าเฮ็ดเอกสารหยังเนาะ เพิ่นว่าให้มาถ่ายรูปว่าเราขึ้นทะเบียนซื่อๆนั่นแหละแต่ผมสิขออนุญาตเพิ่นถ่ายเพิ่นจะให้ถ่ายบ่ช่วงที่ถ่ายรูปนำกันเนาะ ไปรอเบิ่งนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ก็มาถ่ายรูปเพราะว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นแจ้งมาว่าจั่งซี้เนาะครับผมจะอธิบายให้ฟัง ก็คือเพิ่นได้ทางสภ.ทุกสภ.ทั่วประเทศได้รับคำสั่งจากแม่ทัพภาคที่สองลงมา ว่าให้สำรวจบุคคลทุกคนที่มีโดรนแล้วก็ พบหรือว่าคนที่พบเห็นว่าคนที่บินโดรนถึงจะบ่ทันได้ขึ้นทะเบียนก็ต้องได้ไปถ่ายรูปถ่ายหยังนำกันไอ้ไปถ่ายรูปไว้เนาะครับ ว่า เอ่อป้องกันไว้ เพื่อสมมุติว่าผมขึ้นทะเบียนบ่แม่นสมมุติดอกผมขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เอ่อมีคนยืมโดรนไปบินมีหมู่ยืมโดรนไปบินจั่งซี้เนาะครับ ก็สิ ได้ตรวจสอบถูกว่าโดรนตัวนี้เป็นของเป็นของไผ แล้วคนที่เอามาบินนั่น รู้รู้บ่ว่าช่วงนี้เขาให้บินก็สิถูกจับถูกปรับไปประมาณนี้นะครับที่เพิ่นอธิบายมา ก็ถ่ายรูปถือโดรนถ่ายรูปปกตินี่แหละครับแล้วก็แจ้งข้อมูลเข้าไปว่าผู้นี้มาถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะ ก็นั่งท่าประมาณนึงครับเพราะว่ามาท่วมจังหวะที่เพิ่นกินข้าวพอดี เพิ่นก็ออกไปกินข้าวข้างนอกมาเข้ามาก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนที่ว่าถ่ายรูปเนาะ ก็เทิงถ่ายรูปคราวเดียวครับจับกล้องขึ้นมาถ่ายให้ผมเปิดกล้องโดรนแล้วก็ หันหน้ากล้องถ่ายนำกัน บ่แม่นถ่ายนำกันดอกก็คือถ่ายตัวผมคนเดียวแหละถือโดรน แล้วก็ให้เห็นหน้าชัด ว่ามาถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว ก็สิได้แจ้งเข้าไปในกลุ่ม เพราะว่า เป็นกฎเนาะที่ห้ามบินทั่วประเทศจนถึงวันที่สิบห้า หรือว่าวันที่สิบห้าสิงหานี้ อาจจะบ่ได้บินต่อไปก็ถ้าเบิ่งนำกันครับว่าสิปรากฏหมายเขาเจ้าสิออกมาจั่งใดเนาะ ก็ลุ้นนำกันครับว่าสิได้บินบ่ เดี๋ยวผมสิลงคลิป ลงคลิปให้เบิ่งเนาะที่ผมบินก่อนหน้านั้นละก่อนวันที่สามสิบก่อนที่เขาเจ้าประกาศนั่นแหละ ก็คือบินช่วงเช้าบินอยู่บ้านแต่ว่าผมอย่างที่บอกตอนต้นคลิปครับว่ายังบ่ได้เอาลงทางช่อง YouTube เนาะ ก็คือ ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วทดสอบบินว่าเจ้าของบินเป็นบ่ แล้วก็ ว่าเจ้าของบินนิ่งบ่ ถามว่าบินนิ่งบ่นิ่งตัวโดรนมันนิ่งอยู่แล้วแต่เจ้าของน่ะจะบังคับให้มัน smooth ออกไปหรือว่ากลับเข้ามาแบบงามๆ คือจั่งที่เห็นเอ่อพี่ๆที่เขาเจ้าชำนาญแล้วเนาะ เจ้าของก็ <laughs> หัดฝึกให้ชำนาญคือกันครับเพื่ออยากได้ภาพงามๆเนาะ เพราะว่าตั้งใจว่าไปลาวเที่ยนี้จะถ่ายภาพงามๆมาให้เบิ่งมุมสูงงามๆให้เบิ่งครับผม โอเคเรียบร้อยกับ เจ้าโดรนตัวน้อยเนาะ อย่าลืมครับผู้ใดที่มีโดรนเนาะถ้าคลิปนี้ออกไปก็ คันฮู้คันเห็นคนที่เล่นโดรน หรือว่าที่บินโดรนเนาะก็ คอมเมนต์บอกเขาเจ้าว่า ถามเขาเจ้าว่าไอ้ทางสภ.ทางสน.ตำรวจในอำเภอ ได้มาถ่ายรูปไปถ้าบ่ทันได้มาถ่ายหรือว่าบ่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาก็ ลองเข้าไปติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ทางสภ.เบิ่งเนาะว่า จะได้ถ่ายรูปบ่เพราะว่าเพิ่นก็ฝากประชาสัมพันธ์ ไปให้คนที่เรารู้จักหรือว่า เราเห็นเขาบินโดรนนะครับก็บอกกันต่อๆกันนำ เพราะว่าบางคนบ่ทันได้ขึ้นทะเบียนก็มี บางคนไอ้ ขึ้นทะเบียนแล้วก็มีแต่ว่าหาตัวคนบ่พ้อจั่งซี้นะครับคันรู้จักก็บอกกันครับผม โอเค เรียบร้อยครับไปผมก็จะกลับบ้านไปซอยเวียกน้องหงอยู่ร้านนี่ก็ เปิดเบิ่งกล้องเมื่อกี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้าแล้วเพราะว่า มันก็บ่ายโมงเนาะช่วงเที่ยงก็มันร้อนโพดเดี๋ยวนี้บ่ายโมงครับแดดบด คนที่ว่างเขาเจ้าก็จะไปกินเนื้อย่างเนาะอากาศเย็นๆแดดบดแล้วครับ ไปเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่นาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวเบิ่งคลิปโดรนนำกันครับที่ผมบิน